วัดบางแตนบ้านสร้างเนี่ยถือว่าแม่น้ำปราจีนบุรีผสมกับแม่น้ำนครนายกหลังวัดบางแตนไหลมาเป็นแม่น้ำบางปะกง
ออก มาจริงๆแล้วจ้า
มาแล้ว
ขามาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับไหนประเภทสามสิบใบผายครับล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือดังเรือดีจากพระนครศรีอยุธยาในนามว่าเทพธนากรครับดูที่ว่าเทพธนากรล่องน้ำแดงจะผายแรงแซงหนีได้ไม่ได้ไหนเมื่อเทพโกศลเรือดังเรือดีจากปราจีนบุรีจากปราจีนบุรีอยู่ร่องน้ำน้ำเงินต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างอัดใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปพ่อแม่ให้มาเท่าไหร่ใส่กันให้หมดเลยจ้า
ใส่กันให้หมดเลยจ้าเที่ยวนี้ใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปอย่างพี่ออสสิงห์บุรีบอกว่าเที่ยวนี้เทพโกศลจากปาจีนไม่ย่นย่อไม่ท้อไม่แท้บอกว่ารู้ตัวรู้ตัวจะสู้ไม่ได้แต่ก็ไม่ย่นย่อไม่ท้อไม่แท้เทพธนากรกอดคอตีแรงแซงหนีได้แรงเชียร์แรงใจจากแฟนแฟนก็จะหนีได้หรือไม่ได้
หนีได้หรือไม่ได้ตามสายตาร่องน้ำสีแดงในน้ำเทพธนากรเว้ยเทพธนากรเนี่ยพายแรงแสงอยู่เทพโกศลกอดแล้วโกศลแล้วจะกอดกอดได้แซงได้หรือไม่ได้
อีกประมาณห้าสิบเมตรสุดท้ายเทพธนากรกระชากใบพายหนีอย่างเดียวเทพธนากรกระชากใบพายหนีหิ้วโกศลเข้าเส้นชัย
เส้นชัย
ครับกรรมการยกธงแดงครับ ให้เทพธนากรเป็นฝ่ายชนะ เทพธนากรเป็นฝ่ายชนะครับ
ครับมาดูเรือในสายตีต่อเลยครับ